เฮียวันวันนี้มีสาวเด็ดๆอีกแล้วว่ะแต่ว่าแม่งสาวเดิมๆทั้งนั้นเลย เฮ้ยมึงมีสาวอะไรแนะนำเปล่าวะ ขอเด็ดๆใหม่ๆอ่ะ
มึงดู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 
ไหนวะ
น้องอายน้องอาย
สาวน้อยน่ารักแอบเซ็กซี่เล็กๆป๊าด
เขาคิดอะไรวะ
กรุณาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพเพื่อนวะ
เราก็เม้นแบบสุภาพ
ไหนวะ
สุภาพไปนะครับ
เสื้อสวยมากครับผมโอ้
สุภาพไปนะครับควรถอดอีก
ตรงไหนวะถอดอีกก็ไม่เห็นแล้วเนี่ย
เชี่ยตรงว่าเล็ก
ตรงไหนเล็กวะ
ข้างบนเล็กแต่ขาแม่งโคตรใหญ่เลย รับไม่ได้
บอกฮิปโปกูนึกว่าช้างน้ำ
โอ้
อือหือ ขานี่ ถ้าไปชั่งนี่จะได้สองร้อยกิโลหรือเปล่าวะ
<laughs> มึงดูมึงดูมึงดู
อือหือ
นาฬิกายืมใครมาไปนะ
คิดว่าน่ายืมใครมา
หยุดเป็นเชื้อร้ายในโลกไซเบอร์
หยุดคุกคามทางโลกออนไลน์ เริ่มหยุดได้ที่ตัวคุณ